สบายดีพี่น้อง มาพบกับมิวกี้คือเก่าอีกพี่น้อง มิวกี้กับลูกเล็ก อุตส่าห์ว่าสิว่ามันใหญ่สำนี้มันคือสิบ่หล่นแล้วแหละว่าได้ มันเลยควันมันเน่าพี่น้องห่านอีลูกดิกกัด ควันมันเน่า นี่มันเน่าแล้วก็หล่นปุ๊หล่น ลูกดิกกัดมันเน่าแล้วก็คือคล้ายมีแมง เจาะมันนี่นะ เน่าเหี่ยวเขาแล้วก็หล่น มิวกี้ไปซี่ไปเถอะพี่น้องไปซี่ค่อยๆใช่แหละ ซี่ไปเถอะนี่ปุ๊หล่นพยายามมันจะหล่นอยู่แล้วเด้มันเน่า มิวกี้สบายดีจ้า เบิ่งเพิ่นกินขนมบ่ได้กินดอกพี่น้องกัด กัดแล้วก็ทูใส่หน้าตัวเอง มิวกี้มักกินขนมแบบว่าไปซี่อีกเลย เอากินขนมแบบว่า อีกสไตล์หนึ่งขนมแบบว่าสไตล์เป็นซองน้อยๆเป็นซองเป็นเซงหวานๆวินเพิ่นค่อยๆกินมันไปเลย มันครึ้มครึ้มคือฝนจะตกวินเนาะเห็นว่ามื้อนี้เป็นต้นไปมีฝนยางูอยู่นะคะนะ ยา มา มาลูกมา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 อันตราย ออกมา ย่านเผื่อเนาะพี่น้อง แมวเคยกระบอมนี่ก็เห็นมันเลยมันหก ใช้มักมี่เด้ ใช้มักมี่อันน่ะ หน่วยต้นนั้นใหญ่กว่าได้ นี่มันอยู่น้ำกันนี่ นี่มันเน่าควันมันเน่า มันเปื่อยเลยนะนี่ มันเปื่อย หน่วยนี่ก็บ่ฮู้สิรอดหรือบ่ดอก หน่วยที่ยังเหลืออยู่สิน้อยกว่า เออลูกมักมี่อะอู้มาไปหาน้ำดุกดิกหาไว้ดุกดิกกัดกินเลยเด้ฮะ เจ้าเบิ่งได้ก็ไปนำดุกดิกก็ได้เด้แม่เพิ่นก็คือกันหันมานะ อืม อืม เออลูกเสียวซี่พี่น้อง เป็นน้ำมิวกี้ซี่เลยเลยบ่จักมันจังหนาวเมื่อกี้ หน่วยกระบุมกระบิมมันเหี่ยวลงแล้ว ทางในมันบ่ค่อยดีแล้ว คำมาก แตะเก่าโอ้ยเนียนกินมักมี่เอาไปสุบมักมี่กิน แต่อันนี้บริผ่าลองมองทางใน อาจจะเป็นทางในโอ้ยอีดุกดิกก็ดื้อขนาดเลยอีดุกดิกนะ ดุกดิกคอกันการนะ อย่า อู้แม่เพิ่น ดีดี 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 เอิ้นบ่หัน เอ้าเมื่อกี้อุ้มบักมีเมื่อบ่ได้ใส่เกิบกะ แม่ติดให้เลยแกะออกเป็นหนัก หนักบ่ลูก ไปเอาแม่ถือเอามา นึกดีกัดเด้นี่ ให้ถือเอาไปผ่าลงเบิ่ง ดีก็เหยียบทรายเกิบแล้วฮะ ค่อยย่างค่อยย่าง ค่อยย่างลูก ผมต้องยุ่งอยู่มัดแต่เช้า ผมยุ่งผมยองบ่ได้มัดให้ใหม่ มัดผมก็ยากสิได้ยา ขวดสิแตกยามักเข่านะชอบขวดเบียร์นี่ ยาเบิ่งหน้าคนขี้ดื้อเบิ่งหน้าคนขี้ดื้อสบายดีจ้า สบายดีจ้าก่อนนี่กี้ เห็ดรถเห็ดรถสุกไปเออเพิ่นอยากได้ อันทาสีแล้วเห็ดบุ้นบุ้น สุกไปดีๆลูก เวบ่เป็นดุกดิกดุกดิกก็เอามักมีน้อยตัวนี้หำมันตัวนี้ ทำมันแบบนี้ตำเมี่ยง มิ่งตำข่าตำตะไคร้ ทาสีแล้วนะ ยังบ่นอนอยู่เด้อมิวกี้นี่ ใกล้สิเที่ยงแล้วยังบ่นอนอยู่พอใช้นอนแล้วมั้งสมอย ลิ่นไปสิแหล้วพี่น้องเอ้ย ช่วงพ้นลิ้น10 กว่ามือเพิ่นบ่ได้ลิ่นลิ่นแต่อยู่เทิง ช่วงนี้ก็พอได้ย่างอยู่ แต่มันบดสื่อดอกนี่คำแดดออกก็บ่ได้ย่างดอกกลางเว้นแถวนี้คำบ่ตะแลง น่ะน่ะน่ะกับน้ำนะมั้งแท้ๆน่ะน่ะน่ะบ่เอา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  เล่นน้ำกับบ่ทันพี่น้องเอ้ยยันแต่แม่คุบ ยันแต่แม่บ่ให้อาบโลดแห้งพาวนั่งลงเสื้อก็เฮาก็ใส่ให้ได้นี่ เสื้อตัวเพิ่นใส่มื้อเช้านี่ค่ะเพิ่นกินน้ำเพิ่นเฮ็ดเปียก เลยถ่ายเสื้อให้เพิ่น อากาศมันบ่ได้แดดก็แม่นแต่แบบมันแดดเนี่ยแล้วก็เมฆบังเนี่ยแต่ว่ามันร้อนนะพี่น้องฝนสิตกนะ โอ้ยน้ำมันน่ะได้นี่น้ำสกปรกไปไปไปอาบดีๆ ไปเตรียมน้ำอาบเพิ่นกับพี่น้อง ข่อยอ้ายอายน้ำกับบ่แพ้เพิ่นจับเพิ่นมือเดียวเนาะแล้วเพิ่นว่าพวดนั่งลงไปแล้ว มักลิ้นน้ำค่ะขนาดไปอาบให้อยู่เตียงก่อน บ่นอนง่ายดอกมิวกี้มิวกานี่ น้ำสกปรกนะเดี๋ยวสิเอาน้ำใหม่ใส่กระมังใหญ่เพิ่นเนาะมังสำนีนั่งบ่คักผู้ ความมึนเกิบก็เหี่ยอีกกิ่งหนึ่งใส่เกิบเด้ ใส่เกิบก่อนกิ่งหนึ่งปุ๊บไปใช้นะ เบิ้งนะ แม่ หลังจากที่อาบน้ำยาแล้วก็เพิ่นก็ลิ้นเฮิงเฮิงมาจังนอนพี่น้อง นอนไปเฮิงเติบเป็นชั่วโมงเด้สะเพนมารถสะเพนมา บ่จักวางใดลงภูมิใต้พง สะเพนมาสะเพนมาแต่ใช้ดี หากก็ตื่นนอนพี่น้องเอ้ยเพิ่นนอนเฮิงเป็นชั่วโมงชั่วโมงกว่าพู้นแหละ ชั่วโมงกว่าพอแล้ว บัดนี้เบิ่งขวดนมจนเกลี้ยงไอ้แซะ เดี๋ยวแม่พาขึ้นไปกินข้าว นี่จนเกลี้ยงไอ้แซะเลย นอนตื่นมาก็เหี่ยวเปียกเบิดส่งลูก เบิ่งคิงนะ เอิ้นดู เอิ้นดู สะแพนสิ เอิ้นดู หากะตื่นพอดีโลดได้พี่น้อง ตื่นปุ๊บแล้วก็พอดีลุกขึ้นมาเลย เอิ้นดูสะแพน เอิ้นเป็นบ่ อารมณ์บ่ดี หากะตื่นนอน ปอจนสั่น หลังฝนตกพี่น้อง ก็ตกแฮงเติบ แต่ว่าบ่เฮิงปานใด แต่ว่ามื้อแลงน่าจะตกอีกอยู่ ครึมๆ พุ้น มิวกี้มานี่ โอ้ย มื่น เมื่อกี้ที่พลาดล้มพี่น้องเอ้ย ฝนตก นี่ฝนมันพะ กระเบื้องมันมื่นเนาะ นอกจากฝนพะแล้วก็ตำเสาแบบนี้มันก็หัว อุ้มมิวกี้อยู่ เจ็บเบิดแขนศอกกับข้อแขน ข้อยก็ลืมคาวนะ ฮู้อยู่ว่าฝนตกมันต้องมีน้ำ แต่ก็มัวแต่แนมเบิ่งไฮ่นาลืมคาว ใครแต่แบบว่าลงแบบยังอุ้มมิวกี้อยู่ ล้มทับมิวกี้ แต่ว่ายังมีแขนศอกค้ำไว้อยู่ หัวมิวกี้ก็บ่ได้ถืกพื้น ใครอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> มิวกี้ล้ม มิวกี้ตกใจบ่ลูก เออ ใครแต่หัวอีนางน้อยบ่ถืกพื้นนี่ มือแม่ประคองไว้อยู่เด้ เออ ลูก มันยังเพิ่นบ่อยู่พี่น้องเอ้ย แฮงใหญ่ แฮงอยากให้แต่อุ้ม ตกได้ลูก โอ้ ยามนี่หน่อไม้นี่มันขึ้นลับซาบ ปลาค่ะ ครบ 1 เดือนแล้วก็บ่ทันได้ใหญ่ อ้า เบิ่งแน่ชอกอะไรนี่ ยา พอดีตกหันหัวแตกนี่ อย่าลูก อย่า ใช้มังหุง มังหุงเด้ ใช้มังหุงที่ป้าลุงเบิ่งดู ใช้มังหุงลูก ให้อยากขึ้นรถนำพ่อ ให้อยากขึ้นรถนำพ่อ เว้าเรื่องขึ้นรถแล้วก็บืนบืนบืนนี่ โดดมาให้แม่อุ้มอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อีหล่าพี่ หน้าผ้าเสร็จเนาะพี่น้อง เพราะมันเปียกค่ะ เปียกขึ้นมาแล้วก็ย่าง แล้วก็มันเปื้อนนะ เอาบ่ได้มุงกันไดเปื้อนแล้วก็เช็ด เช็ดก่อนเข้าไปในเฮือน เฮาย่างเปื้อน เข็นมิวกี้ในนี่ก่อน แต่ว่าเวลาเข็นโค้งกลับหาอยากมื่นได้แถวนี้ ก็ระวังเอาเลยพี่น้อง เพิ่นบ่อยู่เนาะ ก็เจ้ามาส่งน้ำ ก็เจ้ามาส่งน้ำแล้วค่อยขึ้นไปเอาตุกน้ำให้เทิงเฮือนนะ ขึ้นเอาไปให้กับเจ้าตัวตุกเป่ามันเนาะ ขึ้นไปเทน้ำออกน้ำมันยังน้อยหนึ่งนะเพราะว่าลังเถื่อก็ลายมือขับฝนตกลิ้นแล้วก็ลายมือก็เจ้าก็บ่มาส่งแล้วน้ำมันบ่ทันกินเด้ แล้วก็เจ้ามาส่งกระตุกได้มีน้ำอยู่นิดหน่อยก็หาเทออกไว้ให้มันเบิดแล้วก็ มันสิได้แบบ นี่ละลายตุกเนาะเพราะว่าสมมุติว่า คือเฮือนสมพรนี่10ตุกแบบนี้ ถ้ามีตุกเป่าจักหน่วยแล้วก็เจ้าก็สิลงมีตุกเป่า5หน่วยก็ลง5หน่วย มีตุกเป่า7-8หน่วยก็เอาลง7-8หน่วยแล้วก็เอาตัวเป่ามันไปนะ ก็เลยหาเทียนน้ำออกให้น้ำก้นอีกอุ้ย ดิกไปใส่กับบ่ได้ให้น้ำก้นนาน อยู่แต่น้ำแม่เบิดมือเบิดคืนตลอดก็ยัง ให้น้ำก้นได้ บ่มีดอกสิว่าอยากไปน้ำพ่อฮะ อยากไปน้ำแต่เวลาขับรถนั่นแหละบ่เก้ มาแม่เข็นมาแม่เข็นบ่ขึ้นคันนะ ขึ้นคันนะมันบ่มีอันเข็นขี้ข้านก้ม เข็นบ่คักตัวนะ มันแคบเพิ่นก็บ่ม่วนดอกเนาะพี่น้องเข็นม่อนกว้างๆมันจังม่วน <laughs> พี่แนมเบิ่ง มันจะเหลืองจะบุ้งค่ะนะ บูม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  ใส่ปลาลุงเด้สบายดีจ้าปลาลุงไหม สบายดีจ้า จุ๊บหวานจุ๊บหวานส่งจุ๊บก่อนส่งจุ๊บก่อนส่งจุ๊บส่งจุ๊บ แอดแอดแอดเด้งโชว์ปลาลุง เวลาเพิ่นนั่งท้องเฮาเพิ่นเห็นสิแล้วพี่น้อง จุก จุกขนาดเวลาเพิ่นสิว้ายตับก็สิแตก บาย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 เมื่อกี้นั่งรถลิ้นกันบายบายจุ๊บหวานจุ๊บหวานส่งจุ๊บส่งจุ๊บ ส่งจุ๊บ ไปเมื่อกี้นั่งขึ้นรถกันป้าลุงสิ ต้องเข็นแบบระยะไกลๆจังม่วนเนาะพี่มันหอมฝนตก เอา จับเขาหล่นโง่ไปใช้น่ะ พูนวิทย์ไปพูนก็สัตว์เขาพาแล้วนี่ ถูกไปหาปลาลุงผม โอ้ โห มิกกี้มาอีกแล้ว มิกกี้คนน้อยขี้ไห้มาอีกแล้ว ในใช้ปลาลุงสิดูในใช้ ปลาลุงเอ้าทูจ้าอีกเลยในใช้บีบนี่กรึ้งกรึ้งกรึ้งให้ปลาลุงเบิ่งดูเห็ดดูเห็ดเป็นบ่ เป็นบ่เห็ดดู เอ้าเป็นนี่ว่ะเอ้า ไป นี่ ก็โอเคนะพี่น้องจังไดก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้เด้อพี่น้องขอบคุณเบิร์ดสุขุสุคนที่ติดตามรับชมให้กำลังใจตลอดมาเนาะพบพ้อคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย เคนมิวกี้ลินแถวนี้ก่อนหยั่วไปซ้ำค่ำซ้ำมืดนะพี่น้องแต่ละมื้อค่ะเนาะ ยั่วเพิ่นเถื่อเพิ่นเบื่อลิ้นนี่ก็ยั่วใส่นั่นยั่วใส่นี่ไปให้แหละเนี่ยไปแล้วสบายดีจ้า สบายดีจ้าก่อน พูด สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องทูจ้าก่อนลูกทูจ้าปลาลุงก่อนไว้ อยากลงแล้วบัดนี้บ่อยากลิ้นแล้ว เอาดึงคอเสื้อแม่ทุจ้า ทุจ้าก่อนมึงยืนผู้โอ้ยืนรถได้พี่น้องที่โดนรถแล้วไปแล้วบ๊ายบายก่อนฉับบ๊ายบายก่อน โอ้หดบ่บายบ่เบื่อโดนรถแล้วพี่น้อง เอ้า ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายปลาลุงก่อน